ไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอกับ ผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งคือเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยไพศาลรังสีนะครับ
อืมครับผม อ๋อครับผมครับ ครับ
พอช่วงนั้นท่านทำภาพยนตร์สองเรื่อง
อืมครับ
มีเรื่องพยัคฆ์พันเหลี่ยมแล้วก็ดอกฟ้าหนึ่งโฉม
อ๋อพยัคฆ์พันเหรียญ
ครับ พยัคฆ์ไม่ใช่พยัคฆ์พันเหลี่ยมพันเหลี่ยม
อ๋อพยัคฆ์พันเหลี่ยมอ๋อพยัคฆ์พันเหลี่ยมโอ้
พันเหลี่ยม <laughs> ใช่
โอ้เหลี่ยมเหลี่ยมเยอะพันเหลี่ยมครับ
ช่วงนั้นกำลังหาแบบหาตัวแสดงแบบว่า character แบบนี้นะ
อืมครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องดอกฟ้าอะไรนะครับเมื่อกี้
ดอกฟ้าในมือโจร
รู้สึกประทับใจยังไงบ้างเล่นหนังเรื่องแรก
เรื่องแรก <laughs> ก็มันก็ตื่นเต้นอะเนาะเราก็ไม่เคยเป็นนักแสดงแบบนั้นก็รู้สึกประทับใจ
ไม่เคย แล้วช่วงนั้นใครกำกับครับเรื่องแรก
เอิ่มรู้สึกว่าได้ ตอนนี้ท่านเสียไปแล้วรู้สึกว่าจรัญพรหมรังสี
อ๋อจรัญพรหมรังสี
ครับที่ทำหนังเรื่องชุมแพหรือสมัยก่อนนะเก่าๆ
ใช่ใช่ใช่ครับครับครับ
ก็เลยได้ร่วมแสดง
ครับผม แล้ว มีไปถ่ายที่ไหนบ้างครับช่วงนั้น
ช่วงนั้นก็ถ่ายก็แถวเมืองกาญและสระบุรี
อ๋อประมาณเรื่องที่สามเรื่องไหน
เรื่องที่สามก็มีเรื่อง
อ่า
มูเสือดำ
แล้วเรื่องไหนครับที่ได้รางวัล
ที่ได้รางวัลก็มีเรื่องยุทธการนรกเมื่อปี 40 ครับ
อ๋อยุทธการ
คุณตาทองดาวร้ายยอดเยี่ยมคุณตาทอง
ดาวร้ายดาวร้ายยอดเยี่ยมพระเอกดาวร้ายยอดเยี่ยม
ครับ
อืม แล้วเรื่องไหนครับที่ประทับใจเล่นแล้วรู้สึกประทับใจและภาคภูมิใจเล่นสนุกมากที่เล่นเล่นหนังเรื่องไหน
เหรอ
เล่นแล้วรู้สึกสนุกแล้วก็ประทับใจอ่ะ
เหรอ
ครับ
มันมีอยู่เรื่องที่ผม เป็นฉากที่จริงๆแล้วเขาจะใช้สตันผมไม่ต้องใช้แต่วันนั้นผมก็เกิดอุบัติเหตุ
อ่า ครับผม
อุบัติเหตุ มันเป็นหนังที่เราคิดว่า เราเล่นเองเราก็ประทับใจ
ครับ
ฉากที่ขี่มอเตอร์ไซค์เหาะข้ามไปอีกฝั่งแต่มันเกิดอุบัติเหตุ
อืม อ๋อข้ามรถหรือเปล่า
ข้ามรถอีกคัน
อ๋อ
เล่นเองเป็นฉาก เป็นภาพยนตร์รู้สึกว่านี่นะนักเลงพันเหลี่ยมนะครับ
อ๋อนักเรียนพัน
เป็นเรื่องแรกเลยกับกำลังแบบ
กำลังไม่ค่อย
กำลังอายุยังน้อยยังน้อยอยู่อายุ
กำลังห้าวนะกำลังห้าวอ่า
ยังห้าว 25 25 26
อ่าครับครับ